เดี๋ยวมันจะร้องโอน
นี่ครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับนี่นะ ก็วันนี้ก็มาพบกับ channel ฮักบ้านนาแห่งครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้เนาะผมจะพาเพื่อนๆมาย่าเมนูลาบไก่เมืองของเฮานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปตัดใบตองใบฮ้องเปลือกค่ำก่อนนะครับ ส่วน วัตถุดิบอย่างอื่นเนี่ยแม่ผมได้เตรียมไว้ให้ขาวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะไปเอาเปลือกค่ำก่อนนะครับ ไปตามผมมาเลยครับ โอเค อันผมปาดเอาได้ห่างใบตองเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปขูดเปลือกค่ำนะครับ ซึ่งจะเป็นเก้ามะขามเนาะเอาไว้มาใส่ลาบไก่เพื่อให้ลาบไก่มันเหนียว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขูดกันเลยดีกว่านะครับไป อันนี้เป็นเก้ามะขามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขูดเอาเปลือกตัวเนี้ยมันออกเห็นแล้วเราก็จะเอาเฉพาะเปลือกอ่อนๆตรงไหนมันนะครับ เพราะว่าอันผมมาเสาะหาตะกี้แล้วเก้าค่ำมันบ่มีนะครับ ความจริงเปลือกค่ำที่เปิดเอามาใส่ลาบไก่แม่ผมบอกนะมันจะมีเก้าค่ำอยู่แต่ว่าผมเสาะหาปะ <laughs> เก้าจะได้บ่ฮู้ก็เลยใจเปลือกอ่อนของต้นมะขามใส่แตนก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยว ผมได้ใบตองนี่ละอย่างแรกเลยเราก็เปิดหน้าเก้าขามออกก่อนเนาะ เอาเปลือกที่มันหนาๆนี่ออกก่อนนะฮะ เปลือกด้านหนาเนี่ยมันจะ เบือดตั้งหนอกนะครับ เวลาเขา ขูดเปลือกหนาๆมันออกเข้าไปสักน้อยนะมันจะเป็น อันเปลือกไม้ตีเป็นอ่อนๆแล้วนะฮะแต่ว่าอย่าเอาเข้าลึกแกนนะแต่มันจะถึงแกนมัน นะครับเอามาให้แบบนี้นะ ความจริงถ้าจึงให้มอดแท้ๆเนาะมันต้องเป็นเก้าค่ำนะฮะแต่ว่าแถวบ้านผมนี่มันบ่ค่อยมีนะฮะก็ มีเก้ามะขามมีเก้านี่กับใจแตนกันได้อยู่นะฮะ ถามว่าบ่ใส่ได้ก็มัน ก็ได้อยู่นะครับ แต่ คนเฒ่าว่าเนาะผมแต่ก็บ่ฮู้ว่าคนเฒ่าว่าอันเวลาถ้าเราบ่ใส่เปลือกค่ำหรือว่าหยังบ่ได้ลาบไก่มันจะบ่เหนียวอีกนะเราก็ใส่ตามคนเฒ่าเพิ่นบอกเนาะ มันใบตองตีเฮาเอามาเนาะนี่เฮาก็มาห้องปื้นนี้ครับ แล้วก็เวลาขูดนะฮะเดี๋ยวผมเอากล้องมาใกล้ๆ เปลือกค่ำนะครับ เวลาขูดเฮาก็จะเอาบริเวณนี้ บริเวณที่มันเป็น เปลือกของอ่อนๆแถวๆนี้นะครับเฮาขูดออกมาก็จะเป็นฝอยน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ไปใส่ลาบไก่เนาะ มาเดี๋ยวมาเริ่มขูดกันเลยนะฮะ วิธีการขูดนะครับเนาะเอาคมผ้าเนี่ยนะเข้าด้านในเลยนะฮะเข้าด้านในเสร็จก็ขูดขูดขูดลงเนี่ยมันจะเปลืองคมน้อยนะแต่ว่ามันจะได้อันเปลือกค่ำที่ละเอียด มันจะได้เปลือกค่ำที่ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะฮะ โอ้ย อันฟ้าก็ห้องนะครับ ฝนตก วันนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แท้ๆแล้วก็ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะ พูดถึงนะเปียกค่ำหรือว่าเปียกมะขามเนี่ยนะครับบางตีสูตรลาบไก่บางตีก็บ่ใส่ก็มีนะแต่แถวบ้านผมอ่ะส่วนใหญ่จะนิยมใส่กันเนาะจังหวัดพะเยานะครับอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา ส่วนใหญ่เวลาลาบไก่อย่างนี้ปกติจะ ชอบใส่กันแต่ว่าแล้วแต่สูตรถึงคำหนึ่งครับ ไทยลื้ออาจจะเป็นสูตรหนึ่งก็ได้นะฮะไม่แข็งเลย อ่ะหน่อย โอเคนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆก็ว่าถ้าสมมติว่าเราขูดเปลือกข้ามเรียบร้อยก็จะได้เปลือกข้ามหรือว่าเปลือกมะขามหน้าตาลักษณะจีนะครับเดี๋ยวเราจะไปผสมกับลาบไก่เนาะ ใส่เศษเปลือกไม้แข็งๆที่มันตกลงใส่กับยี่ปองเห็นนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับไป เดี๋ยวกดอ่ะหานี่เลยอ่ะครับอันนี้นะครับจะเป็นเปลือกข้ามที่เราขูดมาตะกี้นะฮะอันนี้ก็คือหอมแดงหรือว่าหอมบัวบ้านเฮานั่นเองนะฮะแล้วก็จะไคร้นะครับสองอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอามีรวมกันนะครับเอาไว้ใส่ลาบไก่เนาะ ครับอันนี้ก็จะเป็นหอมขาวนะครับหอมขาวที่เราอันปลูกไว้นะครับเราจะเอามาตำเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปมีพร้อมกับ ตัว นี่ครับหอมแดงกับตัวจะไคร้นี้เนาะ ตะกี้นะครับอันคนเฒ่าไปเก็บอันผักไผ่ผักปอมแล้วก็ต้นหอมมานะฮะอันนี้เป็นผักไผ่เนาะผักไผ่นี่มันต้องไปย่างอย่างละล้อแค่อันล้างน้ำแล้วก็ใจได้เลยนะ ใส่ไปแล้วก็ตัวต้นหอมเฮ้ยไม่ใช่กะตัวผักป้อม ผักป้อมมันมีหากที่มันตัวนะเขาจะใส่เอากาต้นมันบ่ได้นะครับนี่ หากมันเอาไปไว้ใส่หมูน้ำจิ้มเอาไว้ใส่ต้มผัดจ้ะเอาไปไว้ใส่ต้มเอาไว้ใส่ อย่างปิ้งย่างก็ได้นะฮะแต่ว่านี่บ่ได้ใจบ่มีต้องใจก็เอาทิ้งไปเลยนะครับ ต้นหอมนะครับนี่ต้นหอม ต้นหอมนี่เขาใส่เอากับอันกาบดีๆนะอันกาบที่มันเน่ามันอย่างเงี้ยเจี๊ยไม่ต้องเอา โอเคนี่ มันใจ อันที่มันเน่าเบาอะ แล้วก็อันเด็ดหากมันออกแค่นี้ คนมันจะใจมีดกันนั่นนะแต่ผมมือแข็งผมก็เด็ดออกเลยก็ได้นะครับ โอเค เราก็จะได้ต้นหอมแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้นหอมไปล่างใส่นี่ไว้
ยังกะเอาซักมันยังนั่นเลย มันน้อยไปหน่อยนึง
ตะกี้หอมบัวที่เราซอยไว้ตะกี้นะครับเราก็เอามามีเนาะให้มันฟอเหลืองนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่กับลาบไก่นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องอันเถี่ยเอาจีนออกก่อนอันนี้แล้วก็เอาดูกไปอ้อม
ขายกินให้ผมขนาดปูขายรถดำตะกุนรถดำตัวเขาขำไม่ได้คนหัวถูกกว่าไป ถูกที่นี่แหละ ใจคุณนะ
เนี่เราก็ต้องเถียอัน นอกปัญหาก็คือเนี่ยนี่เถียยากนี่ถ้ามีดใหญ่ก็บ่ดูตั้ง มีดใหญ่ก็เถียบ่ค่อยดี
อืม
ต้องเอามีดมาให้มันดีนะคมๆเถียกับน้อยเปิงเขาอันอะไรก็
ใช่
ตีเขียงจีนเนาะ
อืม
เขามีดเบาๆแล้วก็คมๆ
เขาปาดกำจ่อจ่อเลยกะ คือปาดกำนี่เลยพุดเลย
แต่เขามีดเล็กนี่มันไข่หนาไปหน่อยลาบก็ต้องมีที่นี่นะ
สามปีหน้าพ่อไปก่อน
สวัสดีที่อยู่
เดี๋ยวแล้วกันนะ
ครับเขากี้เขาเจี๊ยอันจิ้นไก่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเขาก็จะมาลาบไก่ให้มันแหลวๆนะ
คุณของที่แรกกับที่ขาด
ครับเคียงในไก่เนาะถ้าเราคั่วไก่มาเรียบร้อยแล้วครับเคียงในเดี๋ยวเราก็มาซอยเป็นชิ้นน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปมีใส่ลาบไก่นะเพราะว่าจะเป็นไตเป็นไส้ เป็นหนังมันนะครับเราก็จะเอามาซอยให้เป็นแผ่นบางๆเนาะ เคียงในไก่มันน้อยไปก็ซื้อเคียงในหมูเป็นตับเป็นม้ามมาผสมกันก็ได้นะครับมันจะได้เครื่องมันจะได้เยอะๆเนาะ นี่ครับตะไคร้ที่เราซอยไว้แต่เจ้าเนาะเราก็เอามา มีนะครับให้มันเหลืองเลยนะครับล้อช่วงที่ หมูอันหัวไก่ลาบไก่นะครับ มีตะไคร้มีหอมล้อนะฮะ นี่ก็จะเป็นหม้อต้มน้ำออมนะครับที่ตะกี้เนาะเฮากกดูไก่เฮาก็เอามาแปะน้ำออมตอนนี้นะฮะตั้งน้ำรอเอา ตะไคร้เอาเกลือต้มรอนะครับเพราะว่าอันมันจะใช้เวลาเหมือนน้อยอันไก่ผู้นะครับมันจะมีความเหนียวต้องเสียเวลาต้ม เนาะ นี่ครับ อ่ะครับตะกี้นะครับเนาะเฮาซอยอันเครื่องในนะครับมีจะไคร้นะครับอันเนี้ยชุดตีเฮาไปมีมาแล้วนะครับก็จะมีจะไคร้มีนะครับหอมขาวมีแล้วก็หอมแดงมีนะแล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องในนะครับเครื่องในนี่จะมีเครื่องในหมูศูนย์นะจะมีตับมีไส้ไก่หนังไก่นะแล้วยังเห็นมะแก้วอันนี้จะมีเครื่องในหมูศูนย์ตัวเพราะว่าเฉพาะกับเครื่องในไก่มันได้น้อยเดียวนะครับเขาก็เลยเอาเครื่องในหมูมาใส่เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าอย่างถ้าลาบไก่ถ้าเครื่องบะนักมีบะนักมันจะบะล้ำนะครับแล้วก็อันนี้ นี่จะเป็นผักกับลาบตีปอกับแม่ผมไปเก็บมาตะกี้นะครับอันนี้จะเป็นเสลียมผักยังวะ
โอ้จ๊ะ
นี่หมูจ้ะอันนี้ผักยังถึง เดี๋ยวอันนี้หมู ยังบ่ฮู้
กับลาบ
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นผักขี้เล็กขี้เล็กนี่เดี๋ยวเราจะไปลวกให้หน่อยนะฮะอันนี้ผักกันอย่างบ่ฮู้ผมบ่ฮู้จัก ผักโกศลแม่ว่าผักโกศลนะฮะแล้วก็อ่ะ อันนี้นี่ก็จะมีผักกาดคิวนะครับผักกาดคิว
ปากกาอยู่
แล้วก็อันผักชีมีน้อยเดียวนะครับผสมกันเนี่ยอันเนี้ย เอาไว้กับตอนตีเฮาซุปลาบเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวจะไปตีซุปลาบผมกำหนึ่งนะครับ ครับเนี่ยเสลียมกับผักขี้เล็กแล้วก็ผักกุศลครับเขาก็จะมาลวก สักกำนะครับ หรือว่ากับสดก็ได้นะผักกุศลนี่นะ แล้วแต่เนาะบ้านไผจะมักจะได้นะครับ เอาเกลือพองก็ได้สีท่าไข่หลายแค่ ครับอ่ะตอนนี้นะครับนอกเครื่องปรุงนะจะมีพริกป่นนะนี่ พริกป่นมาถึงขั้นตอนการซุปลาบครับมีพริกป่น มีข้าวคั่ว ผงชูรส เกี๊ยเม็ด แล้วก็น้ำซุปน้ำออมเนาะน้ำออมนี่จะต้อง อัน รอให้มันเย็นก่อนนะครับอันเวลาเราผสมกับอะไรก็
หม้ออุ่นหน่อย
ลาบไก่ มันจะอันสะดุ้งไปเห็นมันจะบะล้ำจะบะเข้าเนื้อนะครับ เราใส่พริกก่อนเลยนะแม่เนาะ
ใส่พริก ใส่พริกเลยใส่พริกสิ
ข้าวคั่วนะ
ถ้ามักเป็นเอาพริกลงคั่วกับน้ำมัน
ใส่เกี๊ยให้หน่อย ใส่ผงชูรสให้หน่อย
เอาพริกเอาเกลือเอาหอมลงโซ่กับน้ำมันนั่นกัน ที่มันนั่น คนละอย่างถ้าสูตรจริงๆนี่ถ้าตามคน
จากนั้นเนาะเราก็เอาอันน้ำพริกนี่นะ น้ำพริกนี่เข้าผสมกับไก่ที่เขาลาบแล้วไว้นะครับ จับเอาพอดีนะครับ ใส่หลายคนนี่น้อยนี่อันนี้แล้วนี่ มันบะตันเจ้ามันเดี๋ยวเพียเข้าคั่วไก่
เพียข้าวคั่วมันติดอยู่ เดี๋ยวเราเติม ไปใส่น้อยใส่น้อย
แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับนี่นะ
คนเดียวเพราะเดี๋ยวนี้ข้าวคั่วมันดี มาแค่นี้ ไม่เอามาแค่นี้นี่นะ
อีกนะครับ ตะกี้นะครับหลังจากที่เฮาม้วน ซุปลาบไก่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาคั่วอันนี้ข้างนอกนี่จะคั่วน้ำบ่ได้ใส่น้ำไปน้อยแล้วก็เอาไก่เข้าใส่นะครับ คั่วให้มันสุกนะฮะ อันนี้ไก่นี่มาเจ้านี่ผมแม่ผมฆ่าตัวหนึ่งตัวประมาณ 2-3 โลนะครับเป็นไก่ปูตัวใหญ่นะครับได้จีดหลายนะฮะ นี่อันนี้เป็นหม้อน้ำออมนะครับตั้งอุ่นไว้อันนี้จะเป็นคั่วน้ำมันนะครับ คั่วน้ำมันนี่มันจะหอมหน่อยครับจะได้กลิ่นเครื่องเทศขึ้นมาเลย หอมขึ้นมาได้เนาะ
นี่มันจะหอม กลิ่นมันก็จะต่าง
เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นลาบไก่ที่เราคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวจะขออนุญาตเอาลาบไก่นี่ไปสู่ลูกกับครอบครัวกินก่อนนะฮะ เนาะฝากคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอเอาลาบไก่แล้วก็พากลับไปกินกับครอบครัวก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเนี่ยอย่างให้เพื่อนๆชมนั่นเดี๋ยวคอยติดตามกันครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวไปก่อนพบกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ